สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับสองแป๊บซีอีสานต่างถิ่นครับมื้อนี้ เฮาสิมาอ่อมเขียดกับพี่น้อง อ่อมเขียดใส่บักแข้งบักแข้งที่เก็บมาจากบ้านน้อยเฮาครับ ติดตามไปเบิ่งนำกันครับผม ไผสิว่าหยัง นี่ครับ ตอนนี้เฮาก็ปิดมันออกจากขวดเรียบร้อยแล้วครับผมติดตามเบิ่งนำกันเด้อครับ นี่ครับพี่น้อง เขียดเฮาใส่ขี้เรียบร้อยครับ นี่ครับผม เขียดอีโมครับ เขียดอีโมใส่ขี้เรียบร้อยครับ ติดตามเบิ่งนำกันครับว่าสิเป็นตาแซ่บบ่ โอเคครับผม พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ ตำเครื่อง ขั่วในหม้อครับ ลำบากครับอยู่ผู้เดียวถ่ายผู้เดียวครับพี่น้อง นี่คืออ่อมเขียด สูตร แป๊บซี่อีสานต่างถิ่นครับผม นี่ครับเขาสิขั่วเครื่องจนหอมก่อนเลยครับ เขาจังสิเติมน้ำแล้วเขาก็จังสิเอาเขียดลงครับ เอ้าติดตามไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิเป็นแนวใด โอเคครับ ขออนุญาตขั่วก่อนครับผมพี่น้องตอนนี้ก็เดือดแล้วครับ พอแต่เดือดปั๊บ เขาสิเริ่มปรุงครับพี่น้องอยู่คนเดียวเนาะปลาแดกครับใส่ลงไปแบบไม่ต้องคิดเลยครับปลาพอให้ ตามด้วย ชูรสครับ โอเคครับอยู่นี่ว่าใส่แต่มาเขาแล้วพี่น้องเด้อชูรส ตอนนี้กำลังเดือดบุบๆแล้วครับ โอ้ก็ลำบากแน่หน่อยครับถ่ายไปพร้อมเฮ็ดไปพร้อมครับพี่น้อง เอา พี่น้องติดตามไปนำกันเอ้ยลืมบ่ได้ครับ เขาต้องเอาบักแข้งลงก่อนครับเพราะว่า เดี๋ยวเขียดเขาสิเปียครับส่วนบักแข้งสิสุกตามด้วยบักแข้งเลยครับผม นี่ครับผม เดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยครับ อันนี้เป็น อ่อมเขียดสไตล์แป๊บซีอีสานต่างถิ่นครับพี่น้องเอา ติดตามเบิ่งนำกันนะครับว่าสิเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องครับ พี่น้องกดบุบๆแล้วอุ้ยลืมขาดบ่ได้ครับ มันบ่มีผักใส่ครับพี่น้อง สิใส่ดีลงไปน้ำเพิ่มความขมพร้อมครับ นี่ครับ ไทเฮียนนี่มักขมเด้อครับนัวๆไปเลยโอเค สูตรแป๊บซีอีสานต่างถิ่นอ่อมแบบสไตล์นี้คือให้มันขมอำลำจักหน่อยครับพี่น้องเอา สูตรอ่อมเขียดใส่ ดีวัวครับผม จัดไปครับไผสิว่าหยังกดบัวเอาครับพี่น้องลืมบ่ได้ครับ ข้าวคั่วครับข้าวคั่ว เพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็ให้น้ำมันเหนียวๆครับ ปกติผมสิใส่ข้าวเบียร์ครับแต่ว่ามันสุบเสินครับ เฮ็ดบ่ทันครับ ก็เลยเอาแบบง่ายๆไปเลยใส่ข้าวคั่วแทนครับผม เอาหอมๆไปครับติดตามเบิ่งนำกันครับกดรัวๆพี่น้องหลังจากมันฟดคักแล้วเขาเสียวเขียดตามลงไปครับผม นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เพราะว่าเขียดมันโตบ่ใหญ่ครับนี่ครับเดี๋ยวมันสิเปื่อยครับนี่ครับ ไปครับเดี๋ยว ขอมนุษย์จะเข้ากันนะครับ มนุษย์ก็คือคนนั่นแหละครับขอคนจากบาทก่อน โอ้อยู่ผู้เดียวก็ยากลำบากแน่สิล่ะครับพี่น้อง เอา นี่ครับ โอ้ยน้ำลายแตกแล้วล่ะครับ เป็นไดเป็นได อุ้ย กดโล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 เลยเอา ฝากพี่น้องติดตามไปเบิ่งนำกันนะครับบัดแล้วสิเป็นแนวใดครับตอนนี้คือรอสุกอย่างเดียวครับพี่น้องกดโลโลแล้วครับพี่น้องเห็นบ่ อายมันนะ อายมันถือกล้องครับโอ้ยสุดแล้วครับโอ้ย อายคัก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 พี่น้องโอ้ย เอา คักคักคัก สุดยอดเลยครับพี่น้อง ขออนุญาตซิมก่อนเด้อครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ อ่อมเขียดเท่าครับผม อ่อมเขียดเสร็จสมบูรณ์แล้วครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวสิเอาขึ้นถ้วยเด้อครับพี่น้องเด้อ เอ้ยติดตามไปเบิ่งนำกันครับครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ขึ้นถ้วยเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับ อ่อมเขียด สไตล์แป๊บซีอีสานต่างถิ่นก็เรียบร้อยแล้วเด้อครับ นี่ครับพร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตามกดแชร์ กดมากระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้เด้อครับ สำหรับมื้อนี้ แป๊บซีอีสานต่างถิ่น สิลาไปด้วย ภาพ อ่อมเขียดอีโม สไตล์แป๊บซีอีสานต่างถิ่นครับผม ไผสิว่าหยังขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพี่น้องครับ โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน อ้าวขออนุญาตครับพี่น้องสวัสดีครับผม